ถ่ายรายการสองรอบนั่นเนาะช่างสีเนาะ
อ๋อ
นั่นน่ะไล่หากินพี่น้องไต้เขา <laughs> เมืองไทยแก้มแก้ก็ นี่น่ะพี่น้องไต้เขาแก้มแก้ก็ เฮือนจังหือกินไหลหมดค่ะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดเย่ค่ะ โอ้เฮือนแค่คือคือแคมแคมเมืองไทยเนี่ยพี่น้องไต้เฮ็ดหลายๆค่ะเนี่ย พี่น้องตัวค่ะเลย นั่น นะพี่น้องไต้ตาสีเฮือนเขาว่านั่น แท้เอ็ดเมื่อหับเหมาเมือง เฮ้ย นั่นก็ลักนวลเหนือนะฮะหายเสียบหายสวยนะ ไปลีเลียให้กันมาเกียกกวบคอปลุงลังเตอไหนครับ เอาตัวมาไปนะ อืมนี่ครับอันนี้ วานเฮาคามาเฮ็ดไว้หึงน่ะยาวป่วนมาเลยสองปีแล้วค่ะเนาะก็แม่เจ้าของว่าสีมันเก่าในครับว่านะ ขึ้นมีตาขึ้นสีมันในครับว่านั้น อืมเจ้าของไฟฟ้าค่ะเนาะ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ของเมืองไทยค่ะเนาะ อ่าอันนี้ค่ะนะ เจ้าของโรงงานไฟฟ้าค่ะเนาะ อ่าด้วยดีในค่ะสายไฟละลายฮะเนี่ยสายไฟฟ้าละลายฮะเนี่ย เตียนเปิ้นเฮ็ดไฟฟ้าในเมืองไทยนี่ค่ะ เจ้าของผ้าฮะเนี่ยนี่ค่ะนะ สายไฟที่เหลือมาหนึ่งตีหนึ่งปิดหนึ่งปอดค่ะเนาะเอามาเปลี่ยนเอาเจ้เนี่ย อ่าจังว่าพี่น้องใต้เฮาค่ะนะ ก็ ซ้ำหากินเมียวค่ะเนาะเปิ้นก็หากินเมียวค่ะน่ะ เปิ้นนำหากินจ้อมเฮาค่ะน่ะเนาะ เฮามาหากินจ้อมเปิ้นให้ไหนค่ะเนี่ย พี่น้องค่ะ จะว่าบ่เมืองใต้เฮาลอดแล้วเซาขอมาในเด้พี่น้องใต้อันว่านั้นอันที่เฮาขาหมอนั่นมีหังไอ้เมียวค่ะ อันเฮาขาหมอนะค่ะนะเฮ็ดเฮินเฮ็ดเยตาสี สร้างผ้าสร้างไผหมอหมดค่ะ อ่าย้อนบ่จังไหนให้พี่น้องเขาเลยเรียบเฮียนไว้ว่า อันที่เฮาคาอยู่ในเมืองไทยใน เมืองเขเฮาก็หากินเลี้ยงต้องได้เนี่ยพอวันหนึ่งมาเนี่ย แต่ได้ปอกมือเฮ็ดมือเฮาให้คึดกลับคึดปานเหมือนจังไหนเนี่ยให้มีตั้งยิงอ่านไว้ ทางเผอมันค่ะเนาะ อ่าให้มีตั้งยิงอ่านไว้ทางเผอมันมื้อเหลียวเนี่ย ไทยเขาได้เปิ้นอยู่เฮ็ดไหนเขา อ่าเปิ้นอยู่เฮือนคึกๆแคมๆที่ไหน ว่าถามมาใต้เฮาอันมาเฮ็ดการโน่เนี่ย อ่าใต้เฮาอันมาเฮ็ดการซ้ำ นี่ฮะ นี่ฮะอยู่ห้องแถว อันนี้เป็นห้องว่าห้องแถวหอพักนะฮะนะใต้เฮาอันมาเฮ็ดการหอพักอ่ะ หนึ่งห้องในพันสี่พันห้าฮะนะต่อเรือนฮะเนาะ อ๋อกูบอกให้พี่น้องใต้เพิ่นได้ว่าพี่น้องใต้เนี่ยยามอยู่ห่างอยู่หอมาขนาดเนาะ หอเสียงหอค่ำในขนาดเนาะปานเจ้าเสือขันผ้า ยอก็กับปานมือเหลียวเฮาเนี่ยเฮาได้ย่าหอพักค่ะเนาะเพิ่นห้อง อ่าหอพักค่ะพี่น้องค่ะ หอพักหอเจ้าค่ะเนาะ เมื่อกับปานเจ้าเสือขันผ้านั้นเนี่ยติเรียกว่าเป็นหอเสียงหอค่ำ ตำไว้ปันเฮาหน่อยค่ะเนาะ กำในเฮาคามเดี๋ยวย่าหอพักไว้ค่ะ ย้อนไปเจ้าไหนแลวันเมื่อไหนก็เอาลองตั้ง หากินเลี้ยงต้องพี่น้อง เจ้าคือในแผ่นดินจึงไต้ เฮาอันมาเหตุการณ์อยู่เมืองไทยนี่ เฮ็ดจึงหือเปลี่ยนจึงหือพองในนั่นน่ะนะอืม อยู่เมืองไทยของโจรเนี่ย อืมก็อยู่เมืองเฮาในเบิ่นเจอขึ้นหมอกโมงหมอกล่างเนี่ย
ขันเนี่ย
อีกค่านั่นน่ะในขึ้นลงมัน
เจอหนา
เก้าปอกสิบปอก อืม
อยากขันอยากขันเมืองไทยหน่อย
อ่า นะฮะ ผมเฮ็ดก็อื้อบ่ครับเนาะเมืองไทยเด้เนาะเอ่อย้อนไปเจ้าไหนพี่น้องไต้เฮาคาอยู่ดีแล้วกินดีแล้วก็หน้าการนะเฮาคาเฮ็ดมันก็หาเลี้ยงต้องเฮาก็ไอ้ค่ะเนาะ อย่าไปคั่นอย่าไปเอื้อนค่ะอืม มาการสังเสียมว่าค่ะเนาะ หมายสูงตั้งเสียงค้ามือตันวันไหนก็ย้อนให้เลยอยู่ดีกัดเย็นค่ะเนาะหมายสูงกูก็ค่ะ